ผู้บัญชาการทหารเรือตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลทัพเรือภาคที่ 2 จังหวัดสงขลาพร้อมมอบนโยบายให้ทหารเรือได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ และรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลไทยให้มั่นคงครับ ที่กองบัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือ และคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมกำลังพลทัพเรือภาคที่ 2 โดยมีพลเรือตรีธวัชชัยพิมพ์เมือง รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ให้การต้อนรับ โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารเรือได้ตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ พร้อมทั้งมอบนโยบายแก่กำลังพล โดยได้กล่าวชื่นชมผลการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของทัพเรือภาคที่ 2 ว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญ และมีผลงานในการทำงานที่ดีมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งภารกิจการรักษาความมั่นคงทางทะเล และการช่วยเหลือประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองพื้นที่ให้มีความปลอดภัยดำรงและรักษาระดับความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดี เห็นได้จากผลการลาดตระเวนร่วมไทยเวียดนาม การให้การต้อนรับเรือรบของประเทศมาเลเซีย ในการเข้ามาร่วมการฝึกและเยี่ยมเมืองท่าในห้วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ตลอดจนการทำหน้าที่รักษากฎหมาย เช่นการจับกุมเรือประมงต่างชาติที่ลุกล้ำด้านน้ำ การจับกุมแรงงานต่างด้าว และการร่วมจับเฮโรอีนที่จังหวัดพัทลุงครับ
สำหรับผลงานในการสนับสนุนประชาชนไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือลูกเรือประมงในทะเล และการนำส่งโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา เหตุการณ์ช่วยเหลือลูกเรือสำรวจชั้นดินใต้ท้องทะเล จากเหตุเรือขัดข้องและเจอคลื่นลมแรง ตลอดจนการทำหน้าที่ในภารกิจของศรชล ในการร่วมตรวจสอบการทำประมงผิดกฎหมาย การตรวจคนเข้าเมืองที่เกาะสมุย ซึ่งเป็นภาพการปฏิบัติงานที่แสดงให้เห็นว่าทหารเรือสามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ในทุกโอกาส และเชื่อมั่นว่าทัพเรือภาคที่ 2 จะยังคงเป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศ เป็นที่พึ่งพิง เป็นที่มั่นใจและภาคภูมิใจของประชาชนอย่างแท้จริง ในการนี้ผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมทัพเรือภาคที่ 2 ว่าต้องการมาเพื่อบอกถึงความตั้งใจที่จะนำพาและพัฒนากองทัพเรือให้มีความพร้อมในทุกด้าน การพัฒนาให้กำลังพลมีความสามารถในการช่วยชีวิต และการทำ CPR ใช้งานได้จริง การเพิ่มขีดความสามารถและขวัญกำลังใจของกำลังพลกองทัพเรือ การส่งเสริมคนดีคนเก่งให้เจริญก้าวหน้า ด้านสวัสดิการต่างๆ การจัดทำโครงการปลดหนี้กำลังพลให้เป็นรูปธรรม การดูแลบุตรธิดาของข้าราชการให้ได้เรียนกีฬา ดนตรีภาษาอังกฤษฟรี ตลอดจนการดูแลแม่บ้านให้มีรายได้เสริม ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ นางกีรตา พันเอี่ยม นายกสมาคมภริยาทหารเรือได้เดินทางร่วมด้วย เพื่อเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมของกลุ่มชมรมภริยาทหารเรือในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่มีกิจกรรมการร้อยพวงมาลัย การทำกระเป๋าผ้าปาเต๊ะเป็นรายได้เสริม ทั้งนี้เพื่อมาพบปะพูดคุยถึงความต้องการอาชีพเสริมอื่นๆ หรือสิ่งที่ต้องการให้มีการส่งเสริม หรือสนับสนุนเพิ่มเติม จะได้นำข้อมูลไปพิจารณาในการให้การสนับสนุนและช่วยเหลือต่อไป
ในขณะเดียวกันครับอยากให้กำลังพลทัพเรือภาคที่ 2 ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมทั้งการป้องกันและปราบปรามการทำความผิดในทะเลด้วยความเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงไทยการปราบปรามยาเสพติดการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลตลอดจนการป้องกันการทำลายและร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และในช่วงหน้ามรสุมของภาคใต้ได้เน้นย้ำกำลังพลทัพเรือภาคที่ 2 เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและพื้นที่ลุ่มต่ำทันทีหลังจากมีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะไม่รอจนน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนประชาชนแล้วเข้าไปช่วยเหลือซึ่งอาจจะสายเกินไปแต่ต้องเข้าไปช่วยเหลือก่อนน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนประชาชนทันทีทั้งนี้เพื่อเป็นการลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครับ
ปีนี้ทัพเรือภาค 2จะ พยายามออกทะเลต้องออกให้เยอะขึ้นต้องใช้แหล่งข่าวให้เยอะขึ้น เราจะไม่ให้เรือประมง ต่างชาติมาตักตวงทรัพยากรในทะเลของไทย เด็ดขาด และเราจะใช้มาตรการสมัยก่อนเรามีข้อตกลงกันไว้ว่าเราจะไม่ใช้ความรุนแรงระหว่างประเทศแต่เราก็แจ้งแล้วก็อลุ่มอล่วยพอสมควรแล้วก็ประกาศให้ทราบว่า อย่าได้ทำกองทัพเรือทัพเรือภาคและศรชลภาคจะเด็ดขาดขึ้น นะครับแล้วเราก็รู้ว่าพื้นที่ไหนที่เขาเข้ามาเราก็จะไปเน้นพื้นที่นั้น นะครับก็นอกจากทัพเรือภาคศรชลภาคทำด้วยตัวเองแล้วผมขอความกรุณาชาวประมงด้วยกันคนไทยด้วยกันเห็นอะไรรีบโทรบอกเราจะอยู่ในพื้นที่เราจะได้รีบเข้าไปจับเลยนะครับแต่ระดับระหว่างประเทศเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ก็จะเห็นภาพในแง่เราลาดตระเวนร่วม ประเทศสองประเทศยังคงพร้อมที่จะปฏิบัติการรักษา ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแต่ถ้าเด็กฝ่ายใดออกนอกเส้นก็จับ นะครับทัพเรือภาค 2ได้ทำการแก้ปัญหาภัยพิบัติของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องเราจะไม่รอให้เขาบ้านน้ำท่วม เราจะไม่รอให้เขาเสียหาย เมื่อเรามีพยากรณ์อากาศเรามีพยากรณ์ล่วงหน้าเราจะเข้าไปช่วยเขาก่อนที่เขาจะเสียหายนะครับ